สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอระบบการจัดเก็บข้อมูล จัดเก็บไฟล์เอกสาร นะครับ จะเป็นการอำนวยสะดวกสำหรับเจ้าหน้าที่ในการจัดเก็บเอกสาร จะมีหนังสือ ส่งเข้ามาหรือจะเป็นไฟล์ที่ส่งผ่านไลน์เข้ามา เราก็สามารถจัดเก็บลงในระบบนี้ได้ นะครับ มันจะเอื้อประโยชน์ต่างๆ เช่น การหาเอกสารฉบับหนึ่ง จะลงรับหรือไม่ลงรับ จะส่งเข้ามาแบบไหนก็ช่าง เราก็มาเก็บในนี้ แล้วซึ่งการหาเราก็แค่มากดค้นหาในระบบ นะครับ ซึ่งระบบ ก็ไม่ได้ยากไม่ซับซ้อนไม่อะไรนะครับ ซึ่งเป็นการแค่กรอกในหน้าเดียว แต่ระบบก็จะสามารถแยกให้เราระหว่าง หนังสือที่ลงรับ มันก็จะไปอยู่หน้าที่ลงรับ หนังสือที่ไม่ต้องลงรับเข้าฝ่ายไหน มันก็จะไปอยู่ที่ฝ่ายนั้นนะครับ มาดูการทำงานของระบบนะครับ อย่างเช่นเริ่มการ เลขหนังสือนะครับ แล้วก็กรอกเลขเลขหนังสือลงไป เรื่องเรื่องอะไร test test แล้วกันนะครับ ง่ายๆดี หนังสือลงวันที่ หนังสือที่ส่งเข้ามาเขาลงวันที่เท่าไหร่ อย่างเช่นผมลงเป็นปัจจุบันแล้วกัน นะครับ จากหน่วยงานอย่างเช่นอบจ.อุดรจะส่งเราเข้ามา เข้าฝ่ายไหน อย่างเช่นเขาส่งหนังสืออ่าเป็นเป็นเป็นแผน เอาเอางี้เดี๋ยวงง จากหน่วยงานไหน สำนักงานจังหวัดนะครับ หนังสือฉบับนี้เข้าฝ่ายไหนฝ่ายเอาเป็นฝ่ายนโยบายแล้วกัน นโยบายนะครับ ลงรับไหมเราก็กดลงรับไป อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ คือช่องนี้ ถ้าเป็นหนังสือ ที่ไม่ต้องลงรับ หรือเป็น หนังสือที่ไม่ต้องลงรับ เราก็ไม่ไม่ต้องกรอกอะไรลงไปนะครับ ให้ข้ามไว้ให้เว้นไว้ แต่ถ้าเป็นหนังสือลงรับ เราก็มาพิมพ์ลงรับเข้าไป นะครับ แล้วเรากดบันทึก เนี่ยครับ ถ้ากดบันทึก ทุกครั้งเราต้องมีการกรอกไฟล์หรือว่ามีการสแกนสแกนหนังสือ แล้วก็เอามา เซฟลงด้วย เวลาเราจะหาหนังสือมันจะได้ไม่ต้องหาให้มันยุ่งยาก ไม่ต้องเสียเวลาในการหาหนังสือนะครับ แล้วก็ เข้าไปเลือกไฟล์เอาผมขอเป็นรูปแล้วกัน รูปอ่าโอเค แล้วก็บันทึก ซึ่งระบบจะทำการบันทึกนะครับ จะเขาเขาจะบันทึก ถ้าถ้าเป็นไฟล์ใหญ่หน่อย เขาก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ กลับมาดูหน้าหลัก หน้าหลักนี้คือเป็นหน้าสำหรับค้นหา นะครับ การค้นหาเราก็ไม่ได้ค้นหาอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เรา หนังสือ อะไรเข้าไปแล้วก็กดค้นหา เราไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะแยะนะครับจำแค่ keyword ว่าสมมุติเรื่องอะไร หรือว่าคำคำเดียว อย่างเช่น งบนะครับ หาหนังสือของฝ่ายงบนี่ครับหนังสือก็จะขึ้นมาหนังสือพิเศษรายละเอียดโครงการประสานพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยครับวันที่ลงวันที่จากหน่วยงานงบประมาณ ฝ่ายงบประมาณแล้วก็เป็นไฟล์ ลิงก์ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก ที่เรากรอกลงไปเมื่อกี้ เนี่ยครับสสหนึ่งสองสามสาม เป็นไฟล์ จากสำนักงานลงหนังสือที่ลงรับแล้วก็มีไฟล์ที่เราอัปเดตอัปโหลดลงนะครับ การจะเปิดไฟล์ก็แค่ double click เข้าไปให้มันขึ้นแถบสีฟ้านะครับแล้วก็คลิกขวาไปที่ นี่นะครับ นี่เลยที่ผมอัปโหลดลงเมื่อกี้แต่ถ้าเป็นการทำงานจริงๆเราก็จะเป็นอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราสแกนนะครับมันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาอย่างเช่น อย่างเมื่อเช้าผมลองทดสอบ นี่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เราก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยแล้วก็ เอานำมาเอกสารมาใช้ได้เลยไม่ต้องไปค้นหามันเสียเวลานะครับ แล้วถามว่าเอกสารพวกนี้ที่เรากรอกลงไปเนี่ยอัปโหลดลงไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน อยู่ในนี้ครับ อย่างเมื่อกี้มันจะเป็นหน้า หน้ากลางนะครับ หน้าหลัก จะเป็นหนังสือที่ผม พิมพ์ทดสอบลงไปเมื่อเช้า แล้วก็เมื่อเมื่อสักครู่ผมก็ได้ทดลอง ได้เทสลงไป นะครับเป็นหนังสือ และตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับไฟล์งบประมาณนโยบายหนังสือพวกนี้มันจะแยกไปให้เราโดยอัตโนมัติอย่างไฟล์งบ ไฟล์งบประมาณเนี่ยก็จะอยู่รายละเอียดโครงการนะครับนี่ครับมันจะมาของ นี่นี่เลยครับข้อมูลมันจะเด้งมาอัตโนมัติมาอยู่ที่ไฟล์งบ อย่างฝ่ายนโยบายเมื่อตะกี้ก็นี่เลยครับ เลขหนังสือ เรื่องวันที่สำนักงานนโยบาย ฝ่ายนโยบายนะครับ มีการลงรับถามว่าแล้วให้กรอกคำว่าลงรับเพื่ออะไรนี่ครับ กรอกเพื่อลงรับ ถ้าหนังสือที่ส่งเข้ามาเราต้องลงรับ ถูกไหมครับ แล้วพอเรากรอกเสร็จระบบจะทำการรันเลขลับให้เราโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องทำอะไรเลยมีหน้าที่เข้าไป กรอกในหน้านี้นะครับเข้าไปกรอกในหน้านี้ แล้วข้อมูลทุกอย่างที่เรากรอกจะมาอยู่ตรงนี้ พอมาอยู่ตรงนี้เสร็จ เราก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว นะครับ พอผ่านไปสักห้าเดือน ผ่านไปสักห้าเดือนเราก็กลับมาค้นหา ซึ่งผู้ใหญ่ท่านอยากได้หนังสือเนี่ย อ่าอย่างเช่นคือ keyword ง่ายๆเลยนะครับเราจำ เราจำชื่อเลขหนังสือหรือว่าหน่วยงานเราก็จำตัวอักษรหนังสือก็ได้ครับ แล้วก็กดค้นหาเนี่ยเลยครับแค่นี้ก็ขึ้นมานะครับในแถบสี จะเห็นกันสีอะไร ผมเห็นเป็นสีชมพูนะ อ่า ในแถบสีแดงอ่อนสีชมพูเนี่ย ในแถบสีชมพูเนี่ย จะมีตัวหนังสือมากมายเป็นร้อยเลยนะครับ ขอให้จำแค่ตัวเดียวก็พอครับ ตัวไหนก็ได้ในในแถบนี้ครับ จำตัวไหนก็ได้ จำฝ่ายก็ได้ จำสำนักงานก็ได้ หนังสือจากสำนักงาน จำเรื่องเขาส่งเรื่องอะไรมา เราจำแค่ keyword ตัวเดียวพอ แล้วเราก็มาพิมพ์ค้นหา แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบเดียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดไฟล์ แล้วก็แค่ double click แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่ปุ๊บเสร็จ นี่ไฟล์ที่ทางเราอัปโหลดไว้ มันก็จะขึ้นมาให้เราสั่งปริ้นได้เลย สั่งนำมาใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ วันนี้ระบบผมอาจจะยังทำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ก็ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วละครับ อีกไม่กี่วันก็คงเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมอาจจะมานำเสนออีกรอบหนึ่ง ซึ่งระบบนี้อาจจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับ กองต่างๆนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์บ้าง นะครับ แต่ระบบนี้ผมอาจจะได้ทำเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็คงจะนำขึ้นเสนอ ผู้ใหญ่ อาจจะนำเสนอท่านผอ.กองทดลองใช้ใน ปีนี้ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากในการเก็บเอกสาร เป็นประโยชน์มากในการหาเอกสาร นะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากเห็นว่ามันมีประโยชน์สำหรับท่านที่ได้ติดตามหรือว่ารับชมคลิปคลิปนี้ ก็ถ้าหากต้องการคำปรึกษา หรือคำชี้แนะใดๆที่ผมพอจะให้ได้ นะครับ ผมก็ยินดีที่จะ ให้คำชี้แนะหรือ รับปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ